อยู่กันที่ร้านสยามเฮาส์นะครับ
เริ่มค่ะ
อ้าว
เริ่มค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสยามเฮาส์นะคะเราจะมารีวิวยำสามกรอบกันนะครับเราจะมาดูกันว่าสามกรอบของร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับกรอบที่หนึ่งคือก้านขึ้นช่ายนะฮะ กรอบมากเลยนะฮะกรอบต่อไปนะฮะคือแครอทนะฮะแครอทเนี่ยแข็งมากนะฮะไม่ได้ผ่านการทอดกรอบเองนะฮะ ส่วนกรอบต่อไปคิดไม่ทันขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ
หัวหอมค่ะ
หอมแดงฮะ หอมแดงที่นี่เนี่ยได้ผ่านการแช่น้ำเกลือนะฮะและน้ำด่างทำให้เนื้อหอมเนี่ยจับกันกับตัวกันเป็นก้อนมากขึ้นหอมมากแต่กินแล้วปากจะเหม็นเป็นพืชที่แปลกใช่ไหมฮะ หูเหม็นมากเลยฮะ อันนั้นเราล้อเล่นนะครับ นี่ฮะ กระเพาะปลากรอบ เดี๋ยวขอลองชิมก่อนว่ามันคือกระเพาะปลาหรือกากหมูนะครับ กากหมูชัดๆเลยนะฮะ และนี่คือมะม่วงหิมพานต์ซึ่งมีเสิร์ฟแล้วบางส่วนจาก ออเดิร์ฟนะครับ ถ้าหากว่า
เหลือแล้วเราจะทอด
ถ้านี้ไม่พอเราก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับกรอบถัดไป ไม่มีอันนี้ยำสองกรอบนี่
เขี่ยดูข้างในดิคะขอเขี่ยค่ะ
หมดแล้วว่า ไม่มีฮะ เพราะฉะนั้นกรอบที่3อาจจะเป็นก้านขึ้นช่ายจริงๆก็เป็นได้นะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสำหรับการรีวิวร้านอาหาร
สรุปว่ามีกี่กล่อง
เฮ้ย
เดี๋ยว
รวมๆแล้วก็น่าจะ 5-6 กรอบนะครับเราอาจจะเปลี่ยนเมนูเป็นแบบยำ 5-6 กรอบก็ได้นะฮะ ขอบคุณคุณมินมากสำหรับที่แดกกระเพาะปลาอยู่ข้างๆโดยที่ไม่พูดอะไรเลยสักคำนะครับขอบคุณมากจริงๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะ
แป๊บนึงอะไรกัน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็น
อันนี้ถ้าทอดก็กรอบ
ไส้กรอก
ไม่ทอดก็กรอบ
กรอบที่ 4เป็นยำไส้กรอกนะฮะ
อันนี้เรียกว่า ไส้กรอก ไส้กรอก
ไส้กรอก อยากจะเล่นเนาะ
แล้วปล่อยให้คุณมิ้นกลับบ้านไปหาคุณแม่ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีฮะ